ดูสเปนกันหน่อยนะครับ ก็มีเรื่องของเปรดี้ ซึ่งเปรดี้เนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมดวลกับเยอรมนีตั้งแต่นาทีที่ 8 หลังจากโดนโทนี่ โครส จอมทัพของอินซิเล็กเนี่ยเตะหนักนะครับ เบื้องต้นมีรายงานว่าต้องพักเนี่ยอย่างน้อย 4-6 สัปดาห์ ก็เท่ากับว่าเปดรีจะอดช่วยทีมชาติสเปนในยูโร 2024 ในครั้งนี้แน่นอน
ครับผม
คือเหตุการณ์นี้ครับโทนี่ โครสก็ได้มีการโพสต์ปิดเส้นทางการค้าแข้งของตัวเอง แล้วก็ขอโทษเปดรีที่ทำให้เจ็บหนัก ซึ่งเปดรีก็ให้สัมภาษณ์ว่า เขาจะอยู่ที่เยอรมันจนกว่าจบการแข่งขัน เพราะว่าความฝันเนี่ยยังเดินต่อไปได้ และก็จะขอกลับมาฟิตสมบูรณ์กับบาร์เซโลนาในเร็วๆนี้ แล้วก็ขอพูดว่าขอบคุณโทนี่ โครสสำหรับข้อความนะก็เกี่ยวกับเรื่องการขอโทษ
ครับผม
นี่คือฟุตบอลและเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ แต่ว่าอาชีพนักฟุตบอล แล้วก็เกียรติประวัติของโทนี่ โครสจะยังคงอยู่ตลอดไปครับ
ครับผมโอ้โหก็เรียกได้ว่าแสดงสปิริตกันทั้งคู่เนี่ยครับเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยโทนี่โครสไม่ได้ตั้งใจเหรอครับผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องออกมาตำหนิโทนี่โครสด้วย
มันเป็นจังหวะ
ใช่มันเป็นจังหวะในเกมแล้วเอาจริงๆเปดรี้ก็เป็นนักเตะที่เจ็บง่ายอยู่แล้ว
มันเป็นจังหวะ คือ ใช่ใช่คือไอ้หนักเนี่ยมันคือมันหนักในเกมมัน
ครับผม
ก็เห็นกันอยู่นะคือผมว่าถ้าเราดูฟุตบอลเราก็จะเห็นว่าจังหวะแบบไหนมันเป็นการตั้งใจ
ครับผม ครับผมใช่ครับ
ที่จะเตะแบบเพื่อแบบไม่เอาฟุตบอลเลยแล้วหรือว่าเป็นการเล่นคือหนักในเกมเพื่อที่จะหยุดจริงๆนะครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยโทนี่โครสเนี่ยอันนี้คือโพสต์สุดท้ายที่อำลาสนามของเขาเลยเขาขอโทษเปดรี้ในนั้นด้วยเรียกว่าโอ้โหสุดยอดสุดคือเป็นท่อนสุดท้ายครับล่างสุดที่โทนี่โครสพูดถึงเปดรี้
อืม ใช่ อืม
สุดยอดจริงๆก็ ผมเห็นเนี่ยใจหายเลยครับเพราะว่าไม่ได้เตรียมใจไงอย่างน้อยคิดว่าเอ้ยมียิงจุดโทษแน่นอน
อืม
แต่มาซัด119แล้วก็หมดเวลาเนี่ยกลายเป็นโอ้โหนี่เราได้ดูโทนี่โครสแมตช์สุดท้ายไปแล้ว
ใช่ใช่ เราเล่นมันด้วยนะ
ครับผมเป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับผม
คู่นี้เล่นแบบโอ้โห คือบอกเลยว่าคู่ชิงก็อาจจะมันไม่เท่าคู่นี้นะครับเป็นการเล่นที่สมศักดิ์ศรีมากๆนะครับ
ครับผมมันยังอยู่กับ คู่ล่าสุดครับในแมตช์นี้แหละครับเป็นเหตุการณ์ดราม่าที่หลายคนเนี่ย ตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตและหยิบกันไปพูดคุยในโซเชียลมีเดียกันเยอะมากนะครับก็คือจังหวะที่มาร์ค กูกูเรย่าเนี่ยทำแฮนด์บอลครับเป็นในนาทีที่105แหละที่จามาล มูเซียล่าเนี่ยยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษครับเราไปโดนมือของมาร์ค กูกูเรย่าแล้วโดนแบบชัดเจนด้วย ซึ่งหลายคนเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมเนี่ยแอนโทนีเทเลอร์เนี่ยไม่เป่าฟาวล์
ครับ
แล้วพอเป็นผู้ตัดสินอังกฤษอย่างเงี้ยคนก็ยิงโอ้โหเอาอีกแล้วพรีเมียร์ลีกส่งออกพรีเมียร์ลีกส่งออก
อืมอืม
ไอ้นี่อีกแล้วไอ้โลนนี่อีกแล้วมันโอ้โห เป่าอย่างนี้อีกแล้วมีปัญหาอีกแล้ว VAR มีปัญหาอีกแล้วคือมันเป็นคู่ผู้ตัดสินอังกฤษอีกก็เลย มันทำให้เหตุการณ์เนี่ยพูดคุยบานปลายถึงขั้นว่าโอ้โหเป็นการผิดพลาดหรือเปล่าเป็นการ
เออ
ยังไงเอ่ยสรุป
มันก็หนักอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนคิดว่าพอมี
ใช่ครับ
VAR อย่างน้อยเนี่ยขอให้ VAR เขาทักท้วงหน่อย
ครับผม
ให้ผู้ตัดสินไปดูภาพย้อนหลังอีกทีหนึ่งแต่ปรากฏว่าพอมันเงียบไปทั้งสองฝ่ายเนี่ยนั่นแหละ
มันก็เลยดูน่าหงุดหงิดน่าตั้งข้อสงสัย
สถานการณ์มันก็เลยหนักเข้าไปใหญ่ในมุมของแฟนบอลนะครับ
คือเอาเหตุการณ์ในสนามก่อนแล้วกันครับอันนี้กูกูเรย่าออกมาเล่าเองเลยเพิ่งให้สัมภาษณ์เมื่อวานบอกว่า
อืม
คือบอลมันโดนมือผมจริงๆครับ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้แน่นอนเรื่องนี้นะครับใช่ครับ
เราภาพมันก็เห็นทั่วโลกนะครับ
แต่ผู้ตัดสินก็คือแอนโทนีเทเลอร์พูดในสนามออกมาทันทีเลยว่า no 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 ก็คือไม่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 มันไม่แฮนด์บอล เขาก็เลยโล่งใจขึ้นมาพอสมควรครับ ซึ่งในท้ายที่สุดเนี่ย ถ้าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยออกมาพูดแล้วว่ามันไม่แฮนด์บอลเนี่ย ก็คือมันก็ไม่แฮนด์บอลครับ อันนี้กูกูเรย่าออกมาพูดอย่างนี้
ก็ มันมีการแชร์กันออกมา
ครับผม
คือมันมีเหตุผลว่าทำไมถึงไม่แฮนด์บอลแต่ว่าเหตุผลเนี่ยผมบอกเลยว่า
ครับผม
ถ้าในแต่ละเวทีจะมีกฎแบบนี้แยกย่อยออกไปเนี่ย
อ่า
แล้วองค์กรผู้ตัดสินเขาจะมีอิสระในการทำงานได้ไงอะ
ใช่ครับ
ถูกป่ะคือกฎที่มันเป็น law of the game หรือว่ามันเป็นโปรโตคอลของ VAR เนี่ยคือยังไงมันก็ต้องยึดเขาไว้ไม่งั้นคุณก็ไปหาผู้ตัดสินอย่างอื่น
ใช่ครับ
ที่ไม่ได้อยู่ในของฟีฟ่าที่เขาดูแลเป็นของ IFAB อ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอเขาต้องไปเป่าแบบเนี้ยในยูโรครั้งเนี้ยแล้วเดี๋ยวเขากลับไปเป่าใน
พรีเมียร์ลีก
รายการทั่วไปอ่ะ มันจะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ แล้วคนก็จะ
และอย่างนึงในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็เป็นลีกเจ้าปัญหาที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเหมือนกัน
ใช่ครับ
เวลาตัดสินอะไรก็ตามคราวนี้เคสเนี้ยเผื่อใครที่ยังไม่ได้ติดตามเรื่องของกฎเนี่ย คือเขาก็มีการออกมาบอกกันนะแต่ว่ามันไม่ใช่ สิ่งที่สื่อเขียนข่าวมามันเป็นนโยบายในการดูลูกแฮนด์บอลของผู้ตัดสินในรายการยูโรเลยซึ่งเขามีบอกว่าเฉพาะในยูโรนะถึงจะมองเคสแฮนด์บอลเป็นแบบนี้ซึ่งมันกลายว่าพอมันมีแฮนด์บอลของกูกูเรย่ามันก็เลยมาประจวบเหมาะกับกฎนี้ไงเขาบอกว่า
ครับผม ครับผม
หนึ่งเนี่ยคือแขนชิดข้างลำตัว คือของกูกูเรย่าชิดไหม
คือเรียกว่าไม่ชิดครับ
ใช่เรียกว่าไม่ชิดนะเอาจริงก็เรียกว่าไม่ชิด
แต่ว่ามันไปเข้าข้อ2ก็คือ
แต่ข้อ 2มีคือ
แขนตั้งตรงเป็นส่วนใหญ่ครับ
ก็ถามเลยว่าถ้าแขนตั้งตรงส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ตั้งอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ถูกไหมล่ะมันน้อยมากที่แบบถ้าเกิดยกขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องไปดูกรณีว่าจะยกบังหน้าอะไรอันนั้นก็ว่ากันมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ซึ่งพอเป็นข้อ2มันเข้านะครับมันไปเข้าเกณฑ์แล้วข้อ3เนี่ยตำแหน่งแขนอยู่ ด้านหลังแนวลำตัวซึ่งอันนี้เป็นอีกกรณีหนึ่ง
อันนี้ก็มีสิทธิ์นะฮะ ใช่ครับ
นะครับคือแขนเนี่ยก็ต้องเป็นอย่างนี้
ครับผม
ถูกไหมถ้านักบอลก็ชอบทำก็คือเขาจะเก็บแขนอย่างนี้ ซึ่งในกรณีของกูกูเรย่าเนี่ยไม่ใช่
ครับ
ก็มีอยู่2ข้อ ฉะนั้นเนี่ย เอาตรงๆถ้าเป็นกฎทั่วไปของแฮนด์บอลเนี่ยเวลาเขาดูเนี่ย ไอ้แขนด้านลำตัวเนี่ยคือปลอดภัยใช่ไหม
ใช่ครับ จะแนบแล้วจะไปโดนแต่ก็ปลอดภัยอยู่ดี
แต่ว่า ถ้าดูตามกฎจริงๆแล้วเนี่ยบางคนบอกว่าให้ดูที่ชายแขนเสื้ออันนี้ก็ไม่ใช่เพราะอย่างผมเนี่ยผมใส่เสื้อตัวใหญ่เนี่ย คือบางคนไหล่ตกเนี่ยแขนเสื้อผมอยู่เนี่ยคือจะมาที่ข้อศอกแล้วใช่ไหม
ครับ
อย่างนี้ก็ถือว่าตัวใหญ่แต่แขนก็ยังยาวอยู่เวลาเขาดูเขาให้ดูคือให้ ดูใต้รักแร้
ครับผม
ใต้รักแร้ของคุณอะอยู่ตรงไหนส่วนใหญ่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยของผมก็คือตรงนี้ถ้าเมื่อไหร่ผมยกแขนเนี่ยสูงกว่าใต้รักแร้นี่คือแฮนด์บอล
อืม
โอกาสเป็นแฮนด์บอลสูงซึ่งของกูกูเรย่าเนี่ยมันยังไม่สูงขนาดนั้น
ครับผม มันทิ้งเขาทิ้งมือลงไปครับ
เขาทิ้งมือลงไปแต่โอเคแหละมันต้องไปดูอีกกรณีด้วยพอมี VAR มาช่วยคือตอนที่บอลมันสัมผัสมือมันมาแบบเฉียบพลันไหมถ้าระยะมันไกลเพียงพอแล้ว แขนเนี่ยมันยืดออกมา เพื่อบังทิศทางของบอลเนี่ย
ครับผม
แล้วมันเปลี่ยนทิศทางบอลชัดเจนนะเช่นถ้าโดนตรงนี้ปุ้งและตกลงมา อันนี้น่าสนใจเพราะว่าเฮ้ยมันมีการเกร็งเพื่อสกัดลูกบอลหรือเปล่า
ใช่ครับ
ซึ่งมันจะดูออกจากภาพไงอย่างเราดูเนี่ย
ครับผม
ดูคิดว่ามีการเกร็งไหม
ผมว่าไม่ครับเพราะบอลมันทะลุไป
ฮะ นี่ก็ผ่านอันนี้ก็ผ่านคือมันทะลุไปก็มองเป็นจังหวะเฉียบพลันได้แต่ว่าเขาก็มองต่อไปทีนึงคืออะไร ลูกที่ทะลุไปเนี่ยถ้าไม่โดนมือเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นประตูตรงที่บอลมันเข้ากรอบไหม
ใช่ครับ
นี่ไงเขาถึงบอกว่าพอคุณมาทำกฎแค่นี้ มันก็พังกันหมดอ่ะ ถูกป่ะ
อืม
มันพังกันหมดอย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดสมมตินะกูกูเรย่าถอยไปอยู่ตรงเส้นประตู ที่ถ้าบอลแบบ ไม่โดนแขนเขามันเข้า 100% น่ะ แต่ลูกนี้มันโดนแขนเขาแต่ว่ากูกูเรย่าถอยไปอยู่ตรงเส้นประตูนะย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณก็จะไม่ให้จุดโทษเขาใช่ไหม
ครับ และ action อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ อ่า
นี่ไงจึงบอกว่าอันนี้ฝากถามหน่อยว่าทางยูเอฟ่าของยูโรเนี่ย
ครับ
เขาได้คิดถึงข้อนี้ไหมแล้วผมบอกนะผมอยากเห็น เนี่ยรอบรองต่อไปเนี่ยสักคู่หนึ่งอาจเป็นไปอยู่ตรงถอยไปเลยไปอยู่ใกล้ตรงประตูเลยอะ
อืม
ตรงนั้นเลย
เอาเป็นอังกฤษแล้วกัน
อาจจะได้รู้ว่าคุณจะให้เปล่านะครับเอาตามนั้นสิผมอยากรู้อันนี้คือไม่ได้เสียดายว่าใครเข้ารอบไม่เข้ารอบอะไรเพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้เชียร์แบบจริงจังอยู่แล้ว
ครับ
อย่างของอังกฤษแต่ก่อนเคยเชียร์ตอนนี้พออังกฤษเล่นเบื่อเซาเกตก็เปลี่ยนมาเชียร์ฝรั่งเศสแต่ฝรั่งเศสก็เชียร์ก็ไม่ถึงขนาดอินมากนะครับก็ดูนักเตะเป็นรายบุคคลไป
อืม
เอาเป็นว่าโดนซะหน่อย4ทีมเนี้ยใครสักคนมีเคสเนี้ยนะขอแค่ย้ำอีกครั้งหนึ่งถอย ตำแหน่งของกูกูเรย่าไปอยู่ตรงประตูเลย คือถ้าไม่โดนแขนของกูกูเรย่าคือเข้าประตูเลย 100% อ่ะผมอยากจะรู้ว่าคุณยังจะให้จุดโทษไหมแล้วถ้าคุณให้อ่ะไอ้ตรงเนี้ยคืออะไร
ครับ อืม
คือมันต้องให้ละเอียดไงแต่เขาเขียนแค่ว่าการพิจารณากฎเกณฑ์ของแฮนด์บอลถูกไหมหัวข้อใหญ่เขาอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วให้มองมา3กรณีนี้นะครับ
คืออันนี้ยูฟ่ายังไม่ได้แถลงอะไรเลยครับไม่ได้กระจ่างข้อคืออะไรให้แฟนบอลได้แถลงไขเรื่องนี้เลย
แต่อันนี้เขาเอามาจากไอ้นี่แบบ
ใช่ครับเป็นเว็บกฎของเขาเลยที่เขียนไว้ซึ่
ของยูเอฟ่าเนี่ยของยูโรเนี่ย
งในเมื่อมันมีปัญหาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยออกมาแถลงหน่อยออกมาอธิบายหน่อยว่าสุดท้ายเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะตอนนี้คนที่รับไปเต็มๆเนี่ยคือแอนโทนีเทเลอร์ครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยถ้าในจังหวะนี้เรานำได้กฎเนี่ยครับที่เขามีอยู่ในมือเนี่ยเขาทำถูกต้องนะครับ
ใช่
เขาตัดสินได้ถูกต้องซึ่งตอนนี้คนก็ไปตำหนิเขาเยอะซึ่งในเรื่องราวในอดีตหรือว่าเหตุการณ์ในอดีตที่เขาทำเนี่ยก็ได้อีกเรื่องนึงแหละแต่ถ้ายกในแค่เคสตอนนี้ ผมว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วก็ในแมตช์ล่าสุดเขาก็ไม่ได้มีอะไรบกพร่องขนาดนั้น ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมเกลียดแอนโทนีเทเลอร์มากนะครับ
คือ
ส่วนตัวเกลียดแบบเกลียดเข้าไส้เลยแต่ว่า
อ้าวแล้วคุณมาพูดไปเกลียดเขาได้ไง
โอ้โหผมเป็นแฟนเชลซีครับผมโดนผู้ตัดสินคนนี้มาหลายรอบแล้ว ใช่ครับแต่ว่าจังหวะเนี้ยเขาไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดนะครับเขาตัดสินไปตามกฎที่มีอยู่ในมือที่โดนเขาย้ำเลยว่า brief ก่อนการแข่งขันมาว่าต้องเป็นอย่างนี้
อันนี้ก็มีข้อมูล มาจริงๆเพราะว่าเห็นหลายสื่อก็ลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากการทิ้งน้ำหนักขาของกูกูเรย่าเนี่ยทิศทางมันไปคนละทางกับฟุตบอลของจามามูเซล่านะแต่มีการทิ้งน้ำหนักตัว
ครับผม ใช่ครับ ครับ คือกูเรย่าเนี่ยพยายามจะเอาแล้วมือเขาเนี่ยขยับมาจากด้านบนด้วยเหมือนพยายามจะเอามาไพ่หลังแต่ไม่ทัน
คือเหมือนกับ ก็นั่นแหละก็เลยต้อง
เลยไปโดนบอลเต็มๆเลย
ไปดูว่าเฮ้ยการจัดระเบียบร่างกายมันมีความเป็นธรรมชาติไหมนะครับมันต้องไปมองตรงนั้นมากกว่าคือพอมี VAR เนี่ยผมว่าทุกอย่างมันสามารถดูให้เข้ากฎได้แบบ ไม่ต้องมีอะไรสงสัยอะแต่ปรากฏว่าพอเราไม่ได้มีการทักท้วงกันผมว่า
ครับผม
มันหนักตรงที่สกอตแอนด์เวลมากกว่าใช่ไหม
ที่เช็คกันไวแล้วก็ส่งสัญญาณมาเลยว่า
ที่อยู่ใน ใช่อยู่ในห้อง VAR ผมว่าน่าไปถามคนนั้นมากกว่านะครับถึงจะได้เข้าใจทั้งหมด
เห็นด้วย ใช่ครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ